อ่าสวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องการตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของเขาเกษตรเพื่อคนอีสานนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังนะครับ อ่าหลายๆคนสอบถามมาหลายนะครับว่าผลผลิตที่เฮ็ดนะครับ อ่าสองตันได้ไอ้สองไร่ได้สิบเจ็ดตันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับตั้งแต่ พันธุ์มันเราเลือกสายพันธุ์กันนะครับ ว่าเราสิเอาพันธุ์หยังนะครับพื้นที่อำเภอกระนวนขอนแก่นของเรานี่ก็ ส่วนมากคนสิปลูกนะครับ อ่าพวงเพชรเกษตรยักษ์นะครับแล้วก็ หนักขาวนะครับ แล้วแต่คน มักข้อดีข้อเด่นของแต่ละสายพันธุ์นะครับ เมื่อเราได้พันธุ์มาแล้วนะครับ อ่าเราก็ยกร่องนะครับยกร่องปลูกนะครับ ระดับนะครับ อ่าสำหรับแปลงนี่ก็ปลูกค่อนข้างดีนะครับระยะกับประมาณเมตรนะครับลองเมตร ระยะต้นนะครับกับประมาณ เมตรนะครับ ประมาณเมตรนะครับความยาว นะครับ ก็เทียบให้พี่น้องมึงนะครับ ความยาวนะครับ เขาปลูกนะครับความยาวก็ แต่ละเงาครับเป็นเมตรนะครับนะครับเป็น ระยะปลูกเมตรคูณเมตรนะครับแปลงในเกษตรยักษ์นะครับผม ก็ ผลผลิตนะครับสี่ไร่ก็ออกไปสองรถสิบล้อนะครับ สี่ไร่ก็ออกไปสองรถสิบล้อก็อยู่ประมาณ ไร่ละ หกเจ็ดตันนะครับก็มาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งหัวนะครับ อันนี้คือ จะเป็น เกษตรยักษ์นะครับจะเป็นเกษตรยักษ์นะครับ ผลผลิตนะครับ ถ้าหัวนะครับก็ให้พี่น้องมึงโอ้ย นะครับ ความดกของหัว ใช่ละ ในในวี่มา ถอนหัวอีกจักบาทดู นะครับ อันนี้จะเป็นเกษตรยักษ์นะครับผลผลิต อ่า นะครับ อาผู้ใดจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้จักบาทนะ นะครับ อันนี้ <laughs> ถามว่า ง่ายๆครับ หาเลือกเลือกหัวแล้วก็อุ้มโซ่ให้คู่มึงนะครับอันนี้ก็ผลผลิตครับกะ
คุณก็เป็นหัวยังไงนะครับ
เออมานะครับ ไร่ละเจ็ดตันนะครับแปลงนี้นะครับแปลงนี้นะครับ
ต้องว่าหัวยังไง
เออ ไร่ละเจ็ดตันนะครับไร่ละเจ็ดตันสบายนะครับหัวก็ตามที่เห็นนะครับตอนนี้นะครับ เฮา การปลูกนะครับ เฮาก็จะเป็นต้องปลูกทีนะครับปลูกทีคือ อืม นี่คือหลายๆคนปลูกเขาเน้นเขาเน้นนะครับเน้นปลูก ห่างๆไว้นะครับ เน้นปลูกห่างๆไว้นะครับหัวกับจุนพูนจุนพีน คู่บอกให้หาหัวให้คู่กับบ่ได้ เนี่ยต้องยางนับก้นคู่กับบ่ได้หยังแล้วใช่ ไปโน่นเห็นไหม นะครับ โอ้หัวใหญ่นะครับจุดพูนจิตพีนนะครับ จุดพูนจิตพีนอยู่โอ้ผลผลิตนะครับ สะออนนะครับมันเกษตรยักษ์ ถามว่า เพิ่นใส่ปุ๋ยหยังการดูแลรักษาจังใดนะครับ แล้วก็ตีเว้ารายละเอียดสู่ฟังขั้นตอนต่อไปนะครับโอ้สะออนนะครับ อ่าผลผลิตนะครับ นี่ครับ เกษตรนะครับ เกษตรยักษ์นะครับเกษตร เกษตรยักษ์อ่ายกขึ้นเลยนะครับ ผลผลิตนะครับ เห็นเห็นนะครับเห็นเห็นชัดเจนเลย อ่า อันนี้คือ หัวมันเกษตรครับ หืม เออฟ้าลองงาดูยกเลยวะ <laughs> จังเลยอ่าโอเค อ่า ฟิส อ่าเกษตรยักษ์อ่าโอเคฟ้าตัว เงาละจักโลในพี่
ผมว่า
ห้าโลได้ปะ
ได้ครับ
ประมาณห้าโลขึ้นนะครับโอ้ สะออนนะครับ หัวมัน ระยะปลูกนะครับระยะปลูกเข้าเมืองเลยครับ ระวังเหงาระวังต้นนะครับ เขาบ่จำเป็นต้องปลูกทีนะครับพี่น้องแปลงนี่ นะครับค่อนข้างเพื่อนนะครับ อยู่ บ้านไทรทองนะครับอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้ นะครับโอ้ หัวมันสร้างหลางอยู่ โคตรสะอ่อน สะอ่อน เอาเป็นอย่างเขาก็ใส่ไม้เคาะเขาคือบ่ดึงขึ้นรถแม่ โอ้ เพิ่นไปขายใส่ครับนี่พ่อ
ขายลงแป้ง
ขายลงแป้งกันนวดเท่านี่วะ
ลงแป้งลงเย็น
ลงแป้งทงไงป้าดทั่วเคาะกันมาแล้ว สังหลางเลยบาทพี่น้องเอ้ย ตัดสะอ่อน สุดยอดครับสุดยอดหัวเป็นหัวครับเงาเป็นเงา สวยงาม นะครับสวยงามสวยงาม นะครับไร่ละ เจ็ดตันโดยประมาณครับ นะครับไร่ละเจ็ดตันนะครับอยู่ในมือนะครับ ครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง พอไปขายตัวนี้แป้งได้เท่าไหร่ครับรอบก้อนเนี่ย ใช่ละพ่อ ไปขายแป้งได้หลายปานใดครับ สามสิบอยู่แม่นปะ ฮะ ไม่แป้งจังไรว่ามันสามสิบอยู่นะมันเลยบ่ได้บ่ มันมันถือฝนบ่เหรอ โอ้ยฝนลงฟ้าสะอ่อนพี่น้องเอ้ยมาเมืองเอาเด้อ คนจะแม่นซาแม่นลือคักแท้บานนี่ โอ้ยมันผู้อื่นบ่ได้มันเจ้าของได้แปลงเดียว งามครับงามงาม เออ <laughs> เพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยตกไรจักสอบพ่อใส่ล่ะเจ้าของเพิ่น
นี่ละนั่งเดียวนี่ละ
ใส่ล่ะใส่ใส่ปุ๋ยยังไง
ไอ้ ตะเกียน
ใส่ใส่ปุ๋ยจักรอบเนี่ย
ใส่สองรอบ
ใส่สองรอบ
สามกับร่องพื้น
อ๋อร่องร่องพื้นสูตรใดครับ
อิหยังวะ
สิบห้าบ่
บ่ได้
บ่แม่นคนละสูตรนั่นบ่
มันมีสูตรร่องพื้นต่างหาก
อ่า โอ้ระเบิดหัวใส่ตัวใดครับเนี่ย
จ้ะ ใส่บ่ได้ใส่ระเบิดหัวจ้ะใส่ปุ๋ยสิบห้าเฮา
โอ้เบิกกบธรรมดาเนี่ยนั่นบ่ แต่ว่ามันหรือว่ามันดีน้ำห้องพื้นเหรอ
เอาดีน้ำห้องเพื่อนก็ปุ๋ยมาโฆษณาได้แล้วก็เอาเบิดเนาะ
<laughs> ผู้ใดว่าตัวใดดีเอาไปเลยเห็นบ่
เอาเท่าละสิบ
ปาดอัดไปเลยสมเพิ่นเฮ็ดนะครับปาดหัวสังลางสังลางอยู่ โพดตะสะอ่อนเนาะ เออเพิ่นสิเคาะ
ใส่ปุ๋ยหลายๆตัวน่ะครู
เออเพิ่นสิเคาะเหงาก่อนเพิ่นจัง
เออ
จัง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 ปีนจังตัด
เก็บฟันทั้งรถบาทนี่
จังฟันทั้งรถบ่ครับ
เออรถโผเดี๋ยวก็มา
อ๋อรถโปนย่อขึ้นนั่นบ่
รถโผก็เก็บเงาใส่
เก็บโป๊ะโป๊ะดำ
ยกขึ้นรถ
โอ้ ปาดสะอ่อนครับ
พวกวิทย์ก็ยังเฮ็ดให้ครูได้เฮ็ดเวียก
คันมันบ่เน่านี่โอ้ย
ฮะ
กัดเนาะ
ครับ
เน่า
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่มื้ออื่นก็ไปอยู่ <laughs> แต่ว่ามันหยุดเสาร์อาทิตย์ฮะ
ได้ไงมาบ้านเขาไป ได้ไงมาบ้านเขาไป
เอาเปิดอยู่บ้านได้ปีนึงก็ได้แม่
เรียนบ่
ครับ
บ่ได้ยินเสียง
อยู่นะคำน้อยบ่เฮียนบ่เฮียนแล้ว <laughs> บ่ได้ประกาศ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วมาอยู่นะคำน้อยได้ปีนึงแล้ว
ไม่บ่ได้อยู่บ้านไททอง
โอ้
ครับใช้ท้องเล็กน้อยเฮามันมันบ่หลาย
โอ้เป็นคน
ครับ โอ้สะอ่อนงามครับพี่น้อง
แม่ว่าอยู่ต้นไหหน้าการไม่อยู่มันจัง
ฮะ
มีสีสัน
ครับห่วยไปจะพุ่นเข้าค่ายลูกเสือเฮาแต่แล้วเมื่อวานเด้
ไอ้ช่วงนี้มันบ่มีเจ้ามันสิเงียบดิ
ฮะ
เงียบ
ว่าบ่ม่วนบ่คือเก่าเด็กน้อยก็บ่ได้แชมป์บ่ได้ไปแข่งหยังเลยบ่
บ่ม่วนบ่ ไปโรงเรียนก็บ่จักครูดอกครูบ่จักไทบ้าน
มีตลีอยู่
ว่าอักอยู่ห้องไผห้องมันติ
เออครูอยู่จนม่วน
อืมครับ
ครูบ่สวยดอกแต่โรงเรียนโตดิ
ว่า <laughs> ไปหาว่าให้เพิ่น <laughs> เออเพิ่นสิมีผู้งามอยู่หั่นล่ะ
<laughs>
แม่นแล้วแต่ผู้มัก เออผู้บ่มักก็ว่าบ่งาม โอ้สวยครับสวย
จักครู
ตัวนี้ก็ เสร็จล่ะเจ้าของได้ได้ฉีดฮอร์โมนหยังบ่ครับเนี่ย ฮอร์โมนบ่ได้ฉีดบ่ครับเนี่ย โอ้อันนี้ผลผลิตนะครับเน้นปุ๋ยทางดินนะครับ เน้นปุ๋ยทางดิน โอ้สวยงามครับพี่น้องเอ้ยนะครับดูเกษตรยักษ์ครับเกษตรยักษ์หรือว่าเกษตรศาสตร์เนาะ ภาษาเฮาเขาเอิ้นเกษตรยักษ์บ้านเฮาก็ทั่วไปเขาก็เกษตรศาสตร์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์มีหลายสายพันธุ์ นะครับอ้าโถสวย มากๆเลยมื้อนี้ออกสองรถกับพ่อบ่มื้อนี้ ฮะฮะ ฮะ
เอามือเลยรถแน่
เอามือละรถโอ้ยมันสิคุ้มค่าแรงเพิ่นบ่มือละรถแหม อ่ะสวยครับสวยสวยอ่ะ
ใบสองใบสามไปแล้วทุกคู่คนละห้าร้อย
ซ้ำนั่น
แม่น
โอ้ยซ้ำขอเอาเนาะเฮ็ดจังซี่ก็เฮ็ดคือบ่จ้างผมนำเนี่ย
ใบสามใบสองใบสามก้อนนี่ได้แล้วได้
โอ้ยตายตายเป็นตามาเฮ็ดเป็นตามารับจ้างนำอยู่ซั่น
สี่ร้อยแปะห้าร้อย
อ่ะสวยครับพาเยี่ยมชมนะครับ แปลง อ่าเกษตรยักษ์หรือเกษตรศาสตร์นะครับ อ่ะบ้านต่อให้น้องแกบ้านเสทองนะครับอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้ผู้ใดอยากได้สูตรเคล็ดลับดีๆนะครับ มาสอบถามเพิ่นได้เด้อครับเด้อพิกัด อยู่นี่ล่ะ <laughs> มา มาด่วนครับลำมันโอ้ยพุ่น กองจนพูนลำมันกับบ่อึดครับ เพิ่นให้กี่ขั้นตัดอยู่ <laughs> มาพอดีนะครับ มาพอดีเลย อ่ะโอเคครับ ก็ โอ้สวยงามครับ สวยงาม เฮากู้มันแล้วเฮาไปแข่งกีฬาใส่สงกรานต์พอดี
ดีเนาะได้ไปอยู่นำพญาทักษิณเนี่ยเนาะ
ครับ อ่ะเอาล่ะพี่น้องครับ สวัสดีครับผม